พ้อคนที่เว้าบ่ดีกับเฮา เป็นหยังเขาคืออารมณ์หงุดหงิดใส่เฮา ก่อนที่โตสิไปพ้อเหตุการณ์นั้นน่ะ โตรู้สึกจั่งใด เพราะว่าบางเทื่อเฮาบ่รู้เจ้าของเดะว่า แต่ละมื้อเฮาปล่อยอารมณ์อิหยังออกไป เฮาคิดว่าฉันนี่แหละคนดีที่สุด แต่ทำไมมาเจอเรื่องที่ไม่ดี มันเป็นไปบ่ได้ที่เฮาหงุดหงิดแล้วเฮาสิไปพ้อเรื่องดีๆ เพราะว่าคนทุกคนน่ะมีด้านที่ดีเดะ แล้วก็มีด้านที่บ่ดี มีด้านที่อารมณ์หงุดหงิด มีทุกคน แต่เขาคือดึงด้านที่หงุดหงิดมาใส่โต เพราะโตปล่อยคลื่นของความแบบหงุดหงิด บ่มักในโตเจ้าของ คนที่โตไปพ้อ เขาก็แสดงออกแบบที่หงุดหงิดใส่โต บางเทื่อเนี่ยโตไปพ้อคนที่บ่ยอมรับในโตเฮาน่ะแหม บ่เคยเห็นข้อดีของเฮาเลย เพราะว่าลึกๆแล้วอะ โตอาจสิบ่ยอมรับในโตเจ้าของ โตอาจสิเคยเฮ็ดเรื่องหยังที่มันผิดพลาดผิดศีลธรรม แล้วโตก็บ่ให้อภัยเจ้าของจักเทื่อ มันก็ฝังอยู่ในหัวใจความรู้สึกของโตว่า ฉันเป็นคนไม่ดีนะแหม ฉันเป็นคนที่บ่คู่ควรกับสิ่งดีๆ ก็เลยไปเจอเหตุการณ์ที่คนบ่ยอมรับในตัวเฮา มันมาจากที่เฮารู้สึกจั่งใด เฮาปล่อยอารมณ์อิหยังในแต่ละมื้อเนี่ย เฮาก็สิไปเจอคนแสดงออกกับเฮาแบบนั้น นี่คือวิธีการสังเกตที่ง่ายที่สุด